ครับ
กรณีนี้เนี่ยนะเอ่อการการเปิดประเทศบนความไม่พร้อมเนี่ยผมผมอยากจะขยายความของคุณสุปันนิดหนึ่งก็คือว่าจากการที่ได้มีโอกาสคุยกับเอ่อคณาจารย์หลายๆวงเนี่ย เขาเขาให้ข้อสังเกตว่า รัฐบาลตอบได้ไหมครับว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทยเนี่ยมีโรงมีเตียงที่พร้อมรับคนไข้สีแดงเนี่ยที่เตียง ไอ ซี ยู เนี่ย
อืม
เฉลี่ย แล้วเนี่ยจังหวัดหนึ่งเนี่ยถึงหนึ่งร้อยเตียงไหมซึ่งเขาฟันธงว่าไม่ถึงนะครับจังหวัดหนึ่งมีเตียงรับคนไข้หนักสีแดงไม่ถึงหนึ่งร้อยเตียงนะทุกวันนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดมันมาละลอกใหม่เนี่ยแล้วเกิดมีการ ติดเชื้อกันระเนระนาดเนี่ยคุณจะรับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงอย่างที่คุณสุปันบอกว่าแผนเผชิญเหตุก็ไม่มีหรือมีก็ยังไม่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 เปิดเผยให้ชาวบ้านรู้นะครับ กรณีเรื่องของหยูกยาพร้อมไหมวัคซีนพร้อมไหมวันนี้มันต้องไปเรื่องของหยูกยาแล้วล่ะเพราะว่าวัคซีนอาจจะต้องข้ามไปแล้วมาถึงยายาที่จะรักษาไอ้โควิดเนี่ยพร้อมไหมแล้วก็บรรดาประชาชนเนี่ยมีชุดชุดคล้ายๆชุดปฐมพยาบาลสำหรับดูแลตัวเองเนี่ยพร้อมไหมนะครับไม่มีอะไรพร้อมสัก อย่างแต่ว่ายังจะเดินหน้าเปิดประเทศผมก็เศร้าใจนะเออ นะครับ คุณสุปานว่าไง
ผมต่อหน่อยเพราะว่ามันเป็นประเด็นสังคมเรื่องกรณีของลิซ่าเนี่ย
<laughs> ครับ เออ
กรณีลิซ่าผมไม่ได้สนใจลิซ่าจะไม่มาแล้วมาอะไรใจน้องผมผมยังไม่แตะตรงนั้นนะเพราะพี่ทวีฉายภาพเห็นไปแล้ว
ครับ
แต่ผมงงมากแล้วผมเป็นลิซ่านะ
ฮะ ครับ
แล้วพอบอกว่ากำลังจะ
ฮะ
ติดต่อลิซ่า ให้มาเล่นในไทยเนี่ยผมเป็นลิซ่าเนี่ยผมสะดุ้งผมไม่ได้ดีใจนะ
อืม
ทำไมผมไม่ดีใจพี่ทวี
เออ
คุณศักดิ์ชัยท่านผู้ชม การแถลงข่าวแบบนี้โดยไม่มีรายละเอียดมันเหมือนตีปลาหน้าใส
อืม อืม
วันนั้นเนี่ยสื่อมวลชนก็พยายามจะไปถามว่าจะมาได้ไหมจะมาได้ไหมถาม คุณอนุทิน
ครับครับ
แทนที่จะไปถามรัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬาแต่แต่คงคิดว่าไปอยู่พรรคเดียวกันหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ
ครับอืม
ก็พยายามจะจี้ถามคุณอนุทินไม่รู้จะตอบไหมก็บอกเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน ผมหงุดหงิดกับคำถามมากเลย
อืม อืม
คือสิ่งที่ไปถามเนี่ยคุณไม่ได้คำนึงถึงว่าถ้าคุณจะถามว่ามาได้หรือเปล่าคุณต้องไปดูว่าลิซ่ามีคิวไหม ปีใหม่ลิซ่ามีคิวไหม
เออ
ลิซ่ามาไม่ใช่ลิซ่าบินเดี่ยวกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดมันไม่ใช่
อืม อืม
ลิซ่าคิวว่างหรือเปล่าทีมงานลิซ่าไงเขาจะมาประเทศไทยไหม
ครับ อืม
คือบริษัทพวกนี้เขาลงทุนเขาโปรโมทนักร้องทีมันไม่ใช่แค่ยี่สิบบาทสามสิบบาทหรือห้าล้านสิบล้านแบบบ้านเรา
ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะเขาลงทุนเยอะเพราะฉะนั้นเขาต้องดูความเสี่ยงของเขาด้วยถ้าเผื่อลิซ่าแล้วคณะ
อืม
มาโชว์ในไทยเนี่ยกลับไปติดโควิดเอาไง ผมไม่ได้มองว่าประเทศไทยเราขนาดแต่เขาในเชิงธุรกิจเขาต้องระวังกลับไปสิบสี่วันของเขาต้องกักตัวต้องรักษาก็เสียเงินเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมแต่ถึงคุณ
อ่าแล้วคิววนหมดเลย
เออ
ครับ
ลิซ่าจะมาไหมจะมาได้ไหมผมโอ้ทำไม
อืม
ไอ้เพื่อนร่วมวิชาชีพเรามันมีอยู่คำถามนี้ผม
อืม
ผมมีผมถ้าใครบอกว่าบกสั่งให้ถามเนี่ยผมจะผมจะผมจะบอกว่าบกมึงโง่
อืม
อืม
ถ้าถามอย่างนั้นนะคุณไม่ได้ถามเรื่องคิวว่าไงทีมงานเขาพร้อมไหมเขาจะมาไหมที่ผมบอกผมเป็นลิซ่าผมสะดุ้งนะพี่ทวีคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชม
อืม อืม อืม
ถ้าอะไรก็แล้วแต่ลิซ่ามาไม่ได้โอ้นี่เป็นคนไทยทำไมนี่มาบ้านเกิดเมืองนอน
ครับ
อืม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 
ปีใหม่คุณยังมาไม่ได้คุณเป็นคนเนรคุณ ยุ่ง
อ่า โอ้
เออ
ไป
แล้ว
ประเด็นนี้
นู่นเลยไปนู่นเลย
สังคมไทยเป็นแบบนี้
ประเด็นนี้
เออ
ไม่ใช่บอกเชิญลิซ่าแล้วลิซ่าหิ้วกระเป๋า
น่าสนใจนะ
ครับ
backpack กลับประเทศมันไม่ได้มันมีสัญญาอยู่ลิซ่าจะต้องเดินทางเท่าไหร่
เออ ใช่
ต้องไปโชว์ตัวที่ไหนเพราะต้องคิวเขาว่างหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ครับเออ
อืมอืม
แล้วนักการเมืองบ้านเราก็สะเพร่ามักง่าย
ครับ
กี่ครั้งแล้วที่นั่ง
เอามาตีกินอืม
ตีกินนั่งนั่งอยู่หน้าไม้หน้าแป้นแล่นแถลงข่าวเหมือนเรื่องเรียนฟรีอ่ะ
อืม
ถ้าเราจัดให้มีการเรียนฟรี
อ่า อืม
เรียนฟรีที่ไหนอ่ะ
อืม
จะบอกว่าใช่
อืม
งบส่วนหนึ่งมันใช่จะบอกเรียนฟรีไม่ใช่
ครับ
แล้วชาวบ้านก็ไปทะเลาะกับครูอยู่ที่โรงเรียนนี่ก็เรียนฟรีนะตอนนี้กำลังจะเอาลิซ่ามาทะเลาะกับคนไทย
เออ <chuckles> ครับ
อืมอืมอืม
เออ โอ้เอออันนี้เป็นเป็นมุมที่ที่ ที่ น่าสนใจมากนะก็คือว่าอยู่ๆก็ก็จับลิซ่ามาชนกับคนไทยด้วยกันเองเออ
เพราะคุณต้องการภาพ
อืม
เออ
ลักษณ์ไงคุณต้องการคะแนนเสียง
บาปมากเลยนะ
เอออันนี้อันนี้อันนี้เห็นด้วยนะผมว่าเป็นประเด็นที่ที่ที่น่าสนใจมาก
ครับ อืม
ถ้าผมเป็น
น้อง
อืม
ลิซ่านี่ผม
จะเสียคนเลย
อ่า
นะอ่าลิซ่าจะเสียคนเลย
ใช่ ใช่
อ่า
ลิซ่าจะบอกอย่ายุ่งกับกูได้ไหมตอนนี้
อ่าฮะ
อืม
เพราะลิซ่าทำเพราะลิซ่าเนี่ยทำสัญญากับเขาเนี่ยเขาต้องโปรโมทไปดูสัญญาในส่วนของ
ครับ
ไอ้ในส่วนฟิลิปปินส์ต่างประเทศนะ
ใช่
โอ้เขาละเอียดยิบ
กับเกาหลีอ่า
การจะพูดเนี่ยคุณจะพูดอะไรยัง
ครับ คือมันต้องไปไปคุยกับต้นสังกัดเออครับใช่ใช่
อ่าต้นสังกัดจะเป็นคนแจกคิว
เออฮะ
ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขามากหรอกแต่อาศัยอ่านสีสันไงเพราะเป็นผู้ชายมีสีสันไง
อืม ครับ
เพราะอ่านนิตยสารสีสันของพี่ทิวาเขา
อ่าฮะ
ทิวาสารไม่รู้ไงต่างประเทศมันไม่ใช่มากันง่ายๆนะ
ครับเออ <chuckles> เออ
มันมีสัญญา
อืม
ใช่ใช่
ค่าย คุณจะพูดอะไรคุณคุณจะแต่งตัวอะไรคุณไปงานคุณการใช้ชีวิตส่วนตัวของคุณเนี่ยคุณจะต้องอยู่ในกรอบไหนเพื่อไม่กระทบภาพภาพลักษณ์ของของแบรนด์ที่
เออ ครับอืม ใช่
อืม
เขาสร้างขึ้น
ใช่
อืม
แล้วการที่เขาลงทุนเอา
ใช่ เออ
ที่คนไทยไปเรียก อะไรอ่ะชดงชดาอะไรแล้วไปวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาคิดแล้วเขาลงทุน
อืม รัดเกล้า ครับ
เออ
เยอะขนาด
อืม
นี้
ไม่ผมขออนุญาตแทรกนิดเดียวแป๊บ
ครับ
ครับ
เดียว เราพูดถึงลิซ่าคนเดียวแต่เขามีทั้งวงสี่คนเนี่ยเขามาได้
อ่าฮะ ครับ
ใช่
ไหม
อ่าแบ็คพิงแบ็คพิง
ฮะ
ใช่เราเรา
เออแบ็
เออเ
ไป
คพิง
ป็นวงแบ็คพิง
ฉีกมา เขาเขา
ใช่
ครับอืม
เขาขายส่งเราไปเอาแยกมาซื้อปลีกเนี่ยมันไม่รู้ได้หรือเปล่านะอืม
แล้วก็ดูนะ
<laughs> เออจะซื้อปีก
พอถึงจุดหนึ่งนะนี่ผมผมตีผมตีผมตีรถทัวร์ไปสั่งไปสั่งกาแฟที่บุรีรัมย์ล่วงหน้าเลย
อ่า
อืม
พอถึง
ครับ
นะเดี๋ยวจะมาอีกดอกหนึ่งนักการเมืองที่บุรีรัมย์
อ่าฮะ
เราก็ได้
อ่าฮะ
ทางคุณลิซ่าไปแล้วกำลังรอคำตอบอยู่เขาเรียกเรียกเชง พอมาใกล้ๆเออคุณลิซ่า
เออเออ
ไม่ได้แต่ไม่บอกว่าเหตุอะไรจะว่าคนนี้เป็นคนไทย
ครับ เออ เออ
เราต้องการคุณจะไม่มาเล่นคอนเสิร์ตพี่น้องประชาชนคนไทยคุณยังไม่มา
อืม
อ้าว
อืม
ถึง
ครับ
จะไม่ถูกโจมตีเรื่องนี้คนที่มีทัศนะทางการเมืองต่างจากคุณอนุทินหรือต่างจากคุณเนวินเนี่ยล่อลิซ่าก่อนแล้ว
อืม ครับ อืม ครับอ่าแล้วครอบครัวลิซ่าคุณยายที่อยู่ที่บุรีรัมย์ก็จะอยู่ไม่สุขแล้วสิที
นี่นี่ประเด็นที่อยากฝาก ใช่ ผมบอกเลยเฮ้ยอย่าเอาลิซ่ามาชนกับความรู้สึกของคนไทยคุณทำอะไรคุณต้องต้องคิดก่อนเลยไหมเวลาคุณแถลงข่าวตอนนี้เราก็พยายามติดต่อเช็คคิวลิซ่า
เนี้ยเออ ครับ อืม เออ
ใช่ไหม
ครับกับต้นสังกัดเขาเออ
ว่าว่างไหมหรือว่า พี่ทวินบอกอ่าแบ็ค ว่างไหมถ้าถ้าแบ็คพิงไม่ว่างเนี่ยคุณลิซ่ามาคนเดียวได้ไหมเรากำลังดำเนินการอยู่ไม่ใช่
อืม ครับ
ไม่ใช่ไอ้ปีกไอ้ปุกนักร้องลูกทุ่งผมเพิ่งเพิ่งดังอ่ะพวกหมอลำผมเพิ่งดังประเภทแบบเชิญโชว์เดียวแล้ว
เออ
เอามือคล้องกระเป๋าเป้มามันไม่ใช่
เออ
ไม่แล้วแล้ว
<laughs> ครับ
ตอนลิซ่าล่าสุดที่ว่าใส่ชฎาแต่อะไรที่
อ่า
นั่นยังดราม่าทีเลยนะ
อ่า
อ่า
ครับ
นั้นอันนั้นแค่ยังแบบแค่เรื่องนิดเดียวยังเป็นโอ้โห
ครับ
เออ
แบบนั่นเลยนะ
แล้วที่สำคัญนะคิวัว่างนะ
คร บ
ครับ
สมมุติว่าคิวว่างนะลิซ่าอยากจะมาแต่ต้นสังกัดบอกคุณมาไม่ได้เพราะความเสี่ยงในการติดเชื้อ
เออ เออ
มันยังสูงอยู่
ใช่
อืม
ใช่ ใช่
อืม
เนี่ยผมบอกนักการเมืองทำอะไรต้องรอบคอบอ่ะแล้วผมคิดว่าประเด็นนี้ไม่มีใครเปิดเลยนะผมบอกเฮ้ย
เออ ครับ
อืม
ทำไมคิด
เออ
กันใช่ไหมฮะ